สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชม รถไถแดงมาอีกแล้ว มาต่องานเมื่อวานเพิ่นบ่แล้วเนาะสามไร่ ไร่แรกก็แล้วไปแล้วพี่น้อง คันมันก็เราก็ปลูกมันปลูกหัวสิงไคใส่ปลูกข่าใส่เนาะพี่น้อง ปลูกบักพร้าวใส่พร้าวน้ำหอม แต่ว่าเราต้องขึ้นไปซื้อเบี้ยมัน หรือว่าสั่งมาก็ได้ มาปลูก พอได้โซลาร์เซลล์มาแล้วก็ปล่อยเด้เฮ็ดท่อยาวปล่อยเข้าหนองตัวนี้แล้วก็หนองเทิงนำ แล้วก็สวน นี่ก็จ้างเขาเจ้าตัดเมื่อวานนี่เนาะ ลักหัวเอาไว้ ได้อยู่ ลักบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลายลักปานใดได้อยู่ประมาณ 2 4 6 ก็ 8 9 ตัวนี้ 10ปลายประมาณ16 17หลัก มันก็ว่าเฮ็ดพืชนี่ ก็ได้เป็นโดนนี่ก็ถม เฮ็ดเตาผีให้มันนั่นน่ะก่อน ไร่ที่สอง หำน้อยก็มาเบิ่งกับพ่อ ไม้ก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางยังสิเก็บ ซ่อนไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ให้รถเขาอั่นเถยๆให้ อิหยัง ไร่ที่สามยังบ่ทันได้ดุด ไร่ที่สามนี่เจ้าซี้แน่ฮอดไสนี่
ฮะ
ไร่ที่สามนี่
เป็นหยัง
เจ้าบอกให้เขาฮอดไสนี่
ร้องไห้ ที่ให้
เจ้าฮอดพี่อยู่ อิหยังลูกอิหยังกูขวักแม่ดึงเสื้อลงแน่ เอ้ามาหามาตรวจงานบ่ลูกบ่มาเบิ่งให้หน้างามบ่ ปีสิมาสิได้เข้าอยู่บ่จักบัดนี้ เป็นนาโนนกันเฮาบ่เฮ็ดกะ อย่าหาแม่เห็นรถบ่รถแดงมาแดง ไปให้นา เนาะ เพราะว่า ลมแฮง มา มา ปู่ก็ออกมาเด้อ
ออกมาตัดซีนไม้
ยายพรน่ะ ปูให้ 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 หน่อย
ไปให้เขาก็บ่ใส่เด้อนี่
หาเอื้อยบ่ใส่ ฮะ สบายดีเด้อพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ยืนทางนี้
ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ปิวไปเบิดบ่ดี
โอ้ย ให้มันไปมันก็ไปเลย <laughs> ไปฮอดไสเด้
ไปเดี๋ยวนี้ก็น่า
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตีคัน นาไฮ่ใหญ่ ก็ถือว่าบ่แม่นว่าไฮ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ไฮ่พอดีพอดีนะ สมมุติว่าอยากเฮ็ดนาแล้งก็ คันน้ำเฮาเพียงพอเฮาก็เฮ็ดได้หั้นนะ เฮ็ดก็เอาบ่หลาย หนึ่ง สอง สามไฮ่นี่ก็ โอ้ย ยามแล้ง คันน้ำเฮาเพียงพอก็เฮ็ดได้อยู่ดอก หรือว่าไปปลูกนั่นปลูกนี่ก็ลงแค่ไฮ่เดียวก็คุ้มเลย รอเบิ่งผลผลิตปีสิมาแหละพี่น้อง สิเป็นแนวใด แต่ว่าย้านแต่รถไถลงบ่ได้เด้อ ปีแรกย้านลงยากอยู่รถไถ บ่น่าสิเป็นลาน แบบว่าเอาดินขึ้นไปแล้วก็ให้เพิ่นแต่งเป็นลานให้ เนื้อตอให้น้องเอาออกบ่ได้ตอ เพื่อสิได้ระดับก็บ่แม่นง่ายๆหน้าขั้นบันได แต่มันก็บ่สูงปานใดดอก ประมาณ30เซน ดันไปดันไป ให้มันสูงนะลานนี่บ่นี่ แบบว่า เป็นปุกกระต๊อบกระแตบน้อยก็ได้ ปุกกระต๊อบน้อยก็โอเค เป็นหญ้าโพพี่น้องตัดไว้ พัน ซ้าย หญ้าโพพี่น้อง ตัดไว้จูด มันแห้งก็จูดมัน
ว่าต้นนั้นได้นะ
ไว้หั้นแหละ
ต้นจิกต้นนี้ก็โกนบ่นี่
โกนเนี่ย โกนใหญ่พอ เป็นเพียงเป็นเพียง
นักขวนได้จักนัก
ใส่ซาว สิเอาไปอ้อมหัวอยู่บ้านเนาะ หม้องดินเราซื้อไว้ หาพ่อใหญ่อ้อยบ่ไปขุดขุมให้
อย่าดู
โดโดโด
เด้อ
ขี้ดื้อบ่หึหึหึไปแม่
มันสิลงมายังไปของเสียงพุ่น เขาเฮือนได้ไหม นี่เขาเฮือนพุ่น เจอก็บ่ใช่ แล้วเฮ็ดมันมันก็จะตีคือกัน <laughs> ทั้งบ่ ทำให้บ่โดบ่เออ โดนะ ให้มันบ่ จับเนี่ยจับเอง จับ เอง
อืม อือ
เจ้ารักของพ่ออยู่แล้วเนาะ
บ้านน่ะ ทางหน้าก็สิพออยู่ดอก ทางใดทางหลัง บ่พอดอกคันว่าทางหลังนำ อยากเฮ็ดไว้เบิดหั้นแหละเนาะอ้อมไว้เบิด ซื้อแนวมาจับมาใส่
แต่มันก็บ่มีภูเขาเนาะ
อืม ปิดไว้บ่ให้ไผเข้า
เอาก็เอาคนบ่อยู่บ่อยู่เฉยๆ ว่า มันทำได้วะ
ต้นนี้ก็ได้ วานนี่พัดบ่ได้เห็นซะลืม
ลมเลย
พ่อใหญ่อ้อยน่ะอยากขายต้นนั้นน่ะ200,000น่ะ
ขาย
บ่ได้ต้นใหญ่ๆต้นนั้นน่ะเห็นบ่เห็นแต่ปลายเราตัดง่ามันลงเบิด ห้อยลักหัวดอกบ่เว้าแล้วต้นนั้น
เออพออยู่จ้ะ
ได้30-40พู้นบ่จัก
เดี๋ยว ถ้ามันโกนก็บ่ให้ได้เนาะ
เออก็ตัดเบิ่งก่อนแล้ว
ถ้ามันโกนก็บ่ได้เงินแล้วบ่หยอย ใช่ว่าเราไปทางใด
เรามาเว้าว่านี่เออเดี๋ยวว่าสิอั่นไปเว้านำอีกว่า
ไอ้ลูกเต้าแล้วพ่อ
ของอีพู้นแหล้ว ก็ถามอีสันพู้นแหล้ว ของอีสันเป็นเจ้าของ
เออ
ตันตายได้
อืม
หน้ามัน
ก็ลูกหั้นแหละสิบอกมาให้เจ้านั่น ลาวบ่กล้าขายดอก
เออสั่งให้เราถามลูกเราคักแน่ได้เนาะ
อืม
จ่ายเงินไปบ่ให้ตัดอยู่ห้อยเขาแห้งแล้ว
ตัดเบิ่งไม้พู้นแหล้ว
เออตัดเบิ่งให้เราโกนบ่โกนเนาะ
โอ้ยง่าและง่าแล้วตัดมันตัดง่าแล้วตัดตัด ไม่ตัด
สิให้เขาตีเป็นคันใหญ่เลยซะตัวนี้ ให้เขาเฮ็ดเป็นคันใหญ่เลยซะตัวนี้ให้รถไถตีเที่ยวได้
คันใหญ่ ไทยซะ
ໄດ້ເດີນລ້ຽງງົວ.
ถ้ามันเฮ็ดนานี่ก็นานเด้นี่ บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว
มันยากนำแต่ดึงคันขึ้นนี่แหละ มันบ่ได้ดอก <coughs> ลานมันเล็กน้อย ดึงขึ้น ดึงขึ้น นี่ก็เฟืองเอาไว้ให้งัว ไปแล้วก็เพิ่นก็สิสะให้ ดันไป ดันไป โอ้ สูงเติบเด้นี่ มื้อนี้หาเที่ยงยันบ่แล้วอยู่ไฮ่นี่
เมือบ่ เออ ผู้ชี้ฮะผู้ <laughs> จักอยากได้หยังบ่ฮู้ บ่อยากอยู่อีก หมวกก็บ่ใส่อีก หมอนี่ ตากแดดก็ไปตากนะ
เออ เดี๋ยวมันแม่ มา
เออ ไปเมือ เมือ
เออ กินนมเด้อหั่น
ไปพาเมือพี่น้องเอ้ย เออ สิเมือแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม